สวัสดีจ้า เจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบจะพาพี่น้องมาทำบุญที่วัดตะเคียนทองที่อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะจ้า เป็นวัดของหลวงปู่กวนนะจ้า เป็นวัดของพระเกจิอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานจ้ะพี่น้อง เป็นที่ประชาชนชาวระยองเฮาศรัทธาและเลื่อมใสอย่างมากเด้อจ้า เพื่อนๆ ถ้าว่างจากการทำงานหรือว่าอยากทำบุญในโอกาสต่างๆ ก็เชิญมาทำบุญที่วัดตะเคียนทอง อำเภอแกลง จังหวัดระยองได้เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ทางวัดเองเพิ่นก็จะมีดอกไม้ มีสังฆทานไว้ให้พร้อมบูชาแล้วเด้อจ้าพี่น้อง และตรงด้านในนี้ก็จะเป็นสรีระขององค์หลวงปู่กวนเด้อจ้าพี่น้อง ที่ประชาชนมีความเชื่อ มีความศรัทธากันว่าถ้ามาเดินลอดสรีระสังขารองค์หลวงปู่กวนครบสามรอบเด้อจ้า จะทำให้คนที่ป่วยหายป่วยเด้อจ้า แล้วก็มีโชคลาภเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องทุกๆคนที่หลั่งไหลมาทำบุญมากราบไหว้องค์หลวงปู่กวนเด้อจ้าพี่น้อง ก็มาเชิญชวนพี่น้องอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า ถ้าว่างๆก็มาทำบุญนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ที่วัดตะเคียนทอง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะจ้าพี่น้อง ประชาชนก็จะมาทำบุญกันหลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ที่เจี๊ยบไปเนาะจ้า จะมีประชาชนมาทำบุญกันหลายหลายจ้า ด้วยพลังความศรัทธาและความเลื่อมใสขององค์หลวงปู่กวนเฮาเด้อจ้าพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาทำบุญกันเด้อจ้า ว่างๆจากการทำงานเด้อจ้า